จากนั้นนะครับขอเรียนเชิญท่านสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านประธานบุญพิธี ได้น้อมถวายพานสักการะ แด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ท่านประธานสงฆ์เรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นเพื่อร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญเช่นเดียวกันครับ สาธุ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานบุญพิธีคือท่านสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวเปิดงานในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ เจ้าคณะ ใหญ่หนใต้ ท่านประธานสงฆ์ และ กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องชาวพุทธทุกท่าน ที่มาในวันนี้ กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธี อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานภายใน พระประทุมเจดีย์ณที่พักสงฆ์ บ้านโคกดีปรี ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีในวันนี้ กระผมขอแสดงความชื่นชม กับโครงการนี้ ที่ทำให้เห็นถึง ความสามัคคีเข้มแข็งของพุทธบริษัททั้งสี่ และจาก พระธรรม ยาตรา และตลอดจนพี่น้องชาวพุทธ ที่ได้อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ ผ่านกลางเมืองปัตตานี และได้เชิญชวนสาธุชน มานมัสการสักการะ และถวายการต้อนรับ พระบรมสารีริกธาตุ บนเส้นทาง 2.6 กิโลเมตร และในตอนนี้ ได้เคลื่อน เทวรถอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ สู่ลานธรรม เพื่อประดิษฐานภายในพระประทุมเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เป็นการถาวร ซึ่งถือเป็นสิริมงคล เป็นขวัญกำลังใจ ของชาวพุทธทั่วโลกสืบไป ด้วยอานิสงส์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ กระผมขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และขอให้การจัดงาน บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้ตั้งไว้ โดยทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเปิดพิธีอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐาน ภายในพระประทุมเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ณบัดนี้
สาธุขอเสียงปรบมือดังๆจากทุกท่านด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีที่ได้กล่าวเปิดงานครับ